งานหนักๆเวลาวูบไปเจ็บป่วยเงินไม่ได้ใช้ไงกลัวไงนะเดี๋ยวให้คนอื่นใช้ตอนนี้ใช้เองแล้วค่ะ
เอ้ ชุติมาร่วมเปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ทับทิมแดงและสเต็มช้อยซ์ ศาสตร์ชะลอวัยเพื่อสุขภาพ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ที่เรือนลดาท่องเที่ยววิถีไทย อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี บริษัท วายูซัคเซส จำกัด โดยคุณยลดา ซื่อตรง ประธานบริหารบริษัท จัดแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ทับทิมแดงและสเต็มช้อยซ์ ศาสตร์ชะลอวัยเพื่อสุขภาพ โดยมีนักแสดงสาว เอ้ ชุติมา นัยนา มาร่วมเปิดงาน สำหรับผลิตภัณฑ์ทับทิมแดงและสเต็มช้อยซ์ ได้ผ่านการทดลองและการยอมรับจากองค์กรอาหารและยา รวมทั้งสมาคมผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าฮาลาลไทย ด้านเอ้ ชุติมายืนยันอีกเสียงว่าเธอลองทานและเห็นผลจริง เพราะการที่อายุมากขึ้นยิ่งต้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะดิฉันวันนี้ก็คุณยลดาซื่อตรงนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ทับทิมแดงแล้วก็สแตมช้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันผลิตสแตมช้อยกับทับทิมแดงออกมาก็เพื่อ วัตถุประสงค์เป็นยารักษาเป็นเป็นเป็นอาหารเสริมรักษาโรคนะคะ
ค่ะเสริม
เป็นอาหารเสริมนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้ผลิตออกมาแล้ว แล้วก็มีผู้ทดลองใช้ ใช้จริงนะคะ ก็ ดีค่ะ มีกระแสตอบรับได้ดีมากนะคะ แม้แต่ว่าทุกคนที่อยู่ณตรงนี้เขาก็ได้ใช้ได้ใช้จริง ได้จริงก็เลยบอกต่อนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้ ผลิตผลตัวนี้วิจัยออกมาได้สิบแปดปีแล้วนะเพิ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งสเต็มช้อยทั้ง ทับทิมแดง
ตัวสแตมชอยนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่เป็นสเต็มเซลล์ผลิตออกมาในรูปแบบผง ทานแล้วก็คือจะต้านริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็นความแก่ความชรา แล้วก็เข้าไปถึง ดี เอ็น เอ เลยนะคะ ไม่ว่าจะปวดเข่าปวดข้อก็สามารถช่วยได้เหมือนกันค่ะ
มาร่วมแสดงความยินดีค่ะว่าตัวพี่เองเนี่ยก็ได้ลองทานมาสี่วันแล้วค่ะเนื่องจากว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองสูงมากเพราะยังอยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้วก็เรื่องการแบบว่า anti aging ชะลอวัยชราอะไรเงี้ยนี่จะชอบมากเพราะเราอายุเยอะแล้วค่ะกลัวที่สุดคือกลัวการเจ็บป่วยกลัวการที่แบบว่า เวลาที่ทำงานหนักๆเวลาวูบไปเจ็บป่วยเงินไม่ได้ใช้ไงกลัวไงนะเดี๋ยวให้คนอื่นใช้ตอนนี้ใช้เองแล้วค่ะใช้เองแล้วก็เลยต้องดูแลตัวเองสูงมากค่ะมาเจอตัวนี้ของพี่ยลดาแล้วก็ลองทานดูอ่ะเอออันนี้เข้าวันที่สี่แล้วค่ะเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้อะไรก็รู้สึกว่าเรารู้สึกตัวเองเองนะคะรู้สึกดีขึ้นเนื่องจากว่าปกติเนี่ยอากาศเปลี่ยนพี่จะต้องฮึดฮัดและหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วข้อสำคัญเป็นคนนอนน้อยมากค่ะเพราะว่าเปิดร้านอาหารกลางคืนเปิดผับอะไรเงี้ยค่ะนอนวันละแค่สามสี่ชั่วโมงแล้วอายุเยอะขนาดเนี้ยคนนอนน้อยอายุเยอะขนาดมันวูบได้วูบได้มันก็ทำให้เราอ่ะเอ่อทำสุขภาพเราเสื่อมแล้วก็ทำให้เราแก่ตัวนี้ทานแล้วรู้สึกตอนเช้าตื่นแล้วเอ๊ะรู้สึกสดชื่นสำหรับตัวเองนะคะก็เลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวลองติดตามผลต่อๆไปของเรานะคะครบเดือนหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้ฟังอีกทีนึง
ความรู้สึกเหมือนกันค่ะ นอนหลับสบายสดชื่นมากๆ แล้วก็ผิวก็สวยขึ้น
ค่ะก็ของแม่ค่ะจะทานเป็นตัวทับทิมแดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็โดยปกติอะค่ะ จะมีปัญหาพวก เรื่องผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแบบพวกผดผื่นแล้วก็จะมีปัญหาแบบสิวริ้วรอย ก็พอหลังจากทานไปแล้วอะค่ะหนึ่งกล่องตรงเนี้ยของแป้งอะจะเห็นเลยว่าแบบจากผดผื่นตรงเนี้ยค่ะ มันมันยังเป็นรอยอยู่เลยนะคะ ก็คือแบบมันหายจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยมาช่วยในเรื่องของแบบผิวชุ่มชื้นขึ้นด้วย
แล้วก็ขอขอบคุณนะคะเดี๋ยวฉันจะขายวางแผนการตลาดเนี่ยเป็นระบบซิงเกิลนะคะ ก็ให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ใกล้เคียงหรือว่าลูกทีมเนี่ย ได้ใช้จริงนะคะแล้วก็เป็นศาสตร์ชะลอวัยที่ได้ผลเห็นผลจริงๆ ภายในเจ็ดวันนะคะ แล้วก็ดิฉันจะวางแผนการตลาดเนี่ยระบบซิงเกิลต่อไปค่ะ
ติดต่อมาได้ทางบริษัท วาย ยู Success นะคะ หรือว่าช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ R U A N L A D A ได้เลยค่ะ หรือจะโทรเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม ห้า หก เก้า เจ็ด เก้า สาม ได้เลยค่ะ
ก็ ก็อยากจะใครที่รักสุขภาพอะอยากลองเปิดใจแล้วก็ลองลองทานดูไม่ต้องเชื่อที่พวกเราพูดก็ได้เพราะเอเองอะเป็นคนที่จะทานอะไรอะค่ะต้องต้องลองด้วยตัวเองอะอันนี้เพิ่งสี่วันอาจจะไม่ได้พูดได้เต็มที่ขอให้ลองสักเดือนนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาตอบทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันจะรู้จักตัวเองเองนะคะดังนั้นก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพคือบอกว่าสุขภาพที่ดีอะเงินหาซื้อไม่ได้นะคะดูแลตัวเองกันไม่ดีกว่าแก้ถ้าแย่แล้วจะแก้ไม่ทันค่ะ
เดี๋ยวคอยดูติดตามคุณเอ๊นะคะผมได้ร่วมงานด้วยกัน
ได้เลยค่ะ
นะคะ
เห็นบอกว่าโปรเจกต์หน้ามีการทาบทามพี่เอเป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ คุณเอ๊จะสวยวันสวยคืนนะคะ
ค่ะ
ห้าปี อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนจะอายุน้อยกว่าห้าปี
ค่ะ
สองเดือนสิบปีคุณเอ๊จะสาวขึ้นเรื่อยๆเหลืออายุยี่สิบห้าค่ะ
ว้าว
ค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว